กระเจี๊ยบก็โตเร็วมากๆค่ะเพื่อนๆนี่พาเพื่อนๆชมนะคะผักกาดก่อนนะโอ้ โตแล้วค่ะเขียวๆต้นแข็งแรงมากๆเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ
ว้าว
พริกดกมากๆค่ะเพื่อนๆจ๋า ว้าวอีหนาวค่ะงามมากๆเลยค่ะเพื่อนๆน่ารู้เลยค่ะ มาดูบอนสีด้วยกันนะคะ ร่อนทองค่ะว้าวจากที่เป็นหลอดๆนี่ คลี่ใบใหม่แล้วค่ะเพื่อนๆเนี่ยน่ารู้เลยค่ะเพื่อนๆระเบิดรากระเบิดหัวเร่งการแตกใบแตกยอดได้ดีนี่ ยอดใหม่เยอะยอดใหม่ตึมนะคะแตกกอเป็นพุ่มสวยค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนเกษตรที่น่ารักทุกท่านคะวันนี้แม่ก้อยมาแจกสูตรเด็ดเคล็ดลับแบบง่ายๆเลยนะคะ สูตรนี้เลยค่ะเร่งการเจริญเติบโตเร่งการติดดอกออกผลนะคะ แถมยังไล่มดไล่หนอนไล่แมลงแบบธรรมชาติกำจัดเชื้อโรคเชื้อราตัวร้ายๆนะคะ ที่อยู่ในหน้าฝนได้เป็นอย่างดี เพื่อนท่านไหนนะคะ รักบอนสีนะคะ ปลูกบอนสีนะคะ สูตรนี้ไม่ควรพลาดนะคะทำให้บอนสีนะคะ แตกกอเป็นพุ่มสวย ต้นแข็งแรง สีสดทุกฤดู ด้วยสิ่งนี้กันเลยค่ะ เราไปดูวิธีทำด้วยกันเลยนะคะ
วัสดุอุปกรณ์หลักหัวใจของงานครั้งนี้นะคะเพื่อนๆนี่ก็คือปูนแดงเลยค่ะปูนแดงกินหมากของคุณยายนะคะที่ทำมาจากเปลือกหอยแล้วก็ขมิ้นนะคะเขารวมกันค่ะจนได้สีแดงๆกันอย่างนี้เลยนะเป็นยาปฏิชีวนะแบบธรรมชาติกำจัดเชื้อโรคเชื้อราได้อย่างอยู่โมโนโซเดียมกลูตาเมตค่ะเร่งดอกเร่งผลกันอย่างง่ายๆเครื่องดื่มชูกำลังค่ะเร่งรากได้เป็นอย่างดีเร่งเขียวพืชโตเร็วทันใจนะคะอันดับต่อไปค่ะเป็นน้ำยาล้างจานนะคะไล่มดไล่หนอนไล่แมลงแบบธรรมชาตินะคะแถมยังเป็นสารจับใบได้ด้วยนะคะเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะกำจัดเชื้อโรคเชื้อราในหน้าฝนได้เป็นอย่างดีค่ะเพื่อนท่านไหนนะคะรักบอนสีค่ะบอนสีค่ะแม่ก้อยขาช่วงนี้ฝนตกสีไม่สดสีไม่สวยเลยค่ะกัดสีไม่ดีเลยค่ะแม่ก้อยเนื่องจากแสงแดดน้อยนะจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะช่วยเพื่อนๆได้นะคะไม่ได้เลยค่ะนี่ก็คือน้ำซาวข้าวเลยนะคะเร่งเขียวเร่งการเจริญเติบโตได้เป็นอย่างดีเร่งการแตกใบแตกยอดพืชใบเขียวใบใหญ่ใบมันใบสวยนะคะกิ่งก้านดีแข็งแรงค่ะ ด้วยน้ำซาวข้าวกันเลยนะคะอันดับแรกนะคะ ให้เพื่อนๆเตรียมมาเลยค่ะ ปูนแดงค่ะเสริมภูมิคุ้มกันให้กับเขานะคะ แถมปูนแดงนะคะเพื่อนๆยังไล่มดไล่หนอนไล่แมลงได้เห็นผลมากๆเราใช้ปูนแดงนะคะ1ช้อนเลยค่ะเพื่อนๆแก้อาการพริกเน่าพริกเป็นโรคกุ้งแห้งได้ด้วยนะคะ ปูนแดงเนี่ยเพื่อนๆช้อนนี้เลยค่ะเพื่อนๆเตรียมน้ำสะอาดมาด้วยนะคะนี่ค่ะ1 ลิตร 2 ลิตรนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะเพื่อนๆทำสูตรไล่แมลงเร่งการเจริญเติบโตเร่งการติดดอกออกผลแบบธรรมชาติค่ะด้วยปูนแดงกินหมากของคุณยายเลยค่ะเพื่อนๆเมื่อเราละลายจนสีแดงอย่างนี้แล้วนะคะเพื่อนๆก็ทิ้งให้เขาตกตะกอนนะคะอยู่ที่1คืนหรือ1วันนะคะเพื่อนๆกำจัดเชื้อโรคเชื้อราแก้อาการพืชใบหงิกใบงอกล้วยไม้ไม่งามเลยค่ะเชื้อโรคเยอะนะคะเกิดโรคเน่าดำเกิดขึ้นที่กล้วยไม้ของหนูให้กล้วยไม้งามๆพืชงามๆด้วยปูนแดงเลยค่ะต่อจากนี้นะคะเราก็รอให้เขาตกตะกอนค่ะก็อยู่ที่1วัน1คืนค่ะนี่ เมื่อปูนแดงนะคะสีแดงๆนะคะเมื่อทิ้งไว้1คืนนะคะน้ำปูนแดงของเพื่อนๆก็จะใสปิ๊งอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆกำจัดเชื้อโรคเชื้อราแถมยังเป็นสูตรไล่แมลงแบบธรรมชาติเลยค่ะเพื่อนๆในปูนแดงนี่จะมีฤทธิ์เป็นน้ำด่างแบบง่ายๆเลยค่ะเนื่องจากช่วงนี้ฝนตกเยอะนะคะดินของเพื่อนๆก็จะเป็นกรดค่ะฝนตกเยอะไปกระแทกที่หน้าดินนะคะทำให้ดินแน่นรากฝอยของพืชหาอาหารได้ลำบากแล้วช่วยบอนสีของเพื่อนๆง่ายๆนะคะด้วยน้ำปูนแดงเลยค่ะวิธีใช้นะคะสำหรับสเปรย์ฟอกกี้ที่ฉีดพ่นนะคะขนาด1ลิตรนะคะ เราใส่น้ำปูนแดงลงไปค่ะ1แก้วค่ะเพื่อนๆค่ะ เสริมภูมิคุ้มกันให้กับต้นไม้พืชผักนะคะแถมยังปรับปรุงสภาพดินได้ด้วยไล่มดไล่หนอนไล่แมลงได้ด้วยค่ะเพื่อนๆ ฉีดพ่นนะคะสูตรนี้นะคะในช่วงเช้านะคะก็เย็นๆค่ำๆนะคะฉีดพ่นที่ยอดฝรั่งยอดพุทรายอดพืชที่แตกใบแตกยอดใหม่ค่ะเพื่อนๆฉีดพ่นได้เลยฉีดพ่นที่บอนสีของเราก็ฉีดพ่นได้ทุกวันนะคะเร่งการแตกหลอดใหม่ค่ะกระตุ้นให้หลอดใหม่นะคะที่ม้วนๆนะคะออกมาเป็นใบใหญ่ใบเต็มค่ะด้วยการฉีดพ่นน้ำปูนแดงเลยค่ะอยู่ที่หนึ่งแบบเพียวๆเลยค่ะเพื่อนๆมาดูวิธีใช้เลยค่ะเพื่อนๆเคล็ดลับนะคะทำให้บอนสีแข็งแรงแตกใบแตกยอดดีแตกกอเป็นพุ่มสวยเพื่อนๆดูโอ้โหโอ้โหอะไรคะแม่ก้อย แม่ก้อยผ่าหัวบอนสีค่ะบอนสีก็แตกกอดีมากแล้วเราก็ใช้สูตรนี้ด้วยนะคะเพื่อนๆพ่นเลยค่ะ นี่ฉีดพ่นเลย พวกหลงของแม่ก้อยค่ะเพื่อนๆนี่ หลอดใหม่ค่ะแทงออกมาแล้วค่ะเพื่อนๆนี่ฉีดพ่นเลยค่ะ นี่ กระตุ้นการแตกใบแตกยอดแตกหน่อใหม่แตกหลอดใหม่ได้เป็นอย่างดีค่ะหลงนะคะเจ้ากรุงไกเซอร์ค่ะกุสุมาตะละแม่ค่ะเพื่อนๆจ๋า โอ้เพื่อนๆดู สีชมพูสดแข็งแรงมากๆค่ะกวนอิมค่ะเพื่อนๆกุสุมาตะละแม่เช่นกันค่ะเพื่อนๆนกกระทา โอ้อีเหนาค่ะเพื่อนๆอีเหนาค่ะ นี่โอ้ดูเพื่อนๆดู แตกหน่อเยอะจริงๆเพื่อนๆมีมะนาวนะคะบีบมะนาวใส่ได้เช่นกันนะคะมีเปลือกไข่ก็ใส่เปลือกไข่ได้เช่นกันจะเป็นเคล็ดลับทำให้นะคะบอนสีเพื่อนๆนะคะต้นสมบูรณ์แข็งแรงสวยโตเร็วนะคะใบใหญ่ค่ะเพื่อนๆนี่อ่อนโยนมากๆนะคะผักกินใบนะคะฉีดพ่นได้เลยค่ะเพื่อนๆจ๋ากระตุ้นการแตกใบแตกยอดได้เป็นอย่างดีค่ะโอ้โหคิวแม่ก้อย โอ้โห ใบอ่อนๆกำลังน่ากินเลยค่ะไล่มดไล่หนอนไล่แมลงขั้นเด็ดขาดนะคะเพื่อนๆเพิ่มสิ่งนี้ลงไปนะคะเป็นน้ำยาล้างจานนะคะ สูตรที่ผสมมะนาวค่ะ1ช้อนชาค่ะเป็นสารจับใบค่ะเพื่อนๆค่ะในสิ่งนี้นะคะฟื้นฟูให้ต้นไม้ของเรานะคะจากที่โทรมๆนะคะกลับมาเขียว ติดดอกดีอีกครั้งค่ะใส่ลงไปเลยค่ะ1ฝาค่ะ ต่อฟอกกี้ที่ฉีดพ่นขนาด1ลิตรนะคะโมโนโซเดียมกลูตาเมตค่ะเป็นทั้งปุ๋ยและยาไล่แมลงครบจบในสูตรเดียวเลยค่ะ1ช้อนชานะคะฉีดพ่นได้ทุกวันค่ะฉีดพ่นในช่วงเช้าแล้วก็เย็นๆค่ำๆเลยไปแล้วนะคะเราต้องฟื้นฟูให้เขานะคะกลับมาเขียวติดดอกออกผลไวๆค่ะ
ไล่เลย
ปุ๋ยเป็นสเปรย์แบบฟอกกี้ที่ฉีดพ่นแบบนี้นะคะเพื่อนๆสามารถฉีดพ่นได้ ทุกวันเลยนะคะทางใบพืชจะตอบสนองได้ดีมากๆค่ะพ่นเลยค่ะเพื่อนๆไล่มดไล่หนอนไล่แมลงได้ด้วยจ้า
นะคะ ฉีด
ปลูกต้นไม้พืชผักเยอะๆนะคะเราใช้อัตราส่วนดังต่อไปนี้เลยน้ำซาวข้าวมาด้วยนะคะ
เพิ่มนะ
1-3 ลิตรน้อยกว่าแม่ก้อยก็ใช้ได้นะคะน้ำซาวข้าวค่ะเร่งเขียวได้เป็นอย่างดีค่ะเพื่อนๆเก็บน้ำซาวข้าวในช่วงเช้าไว้ได้เลยค่ะอันดับต่อไปนะคะเราใส่สิ่งนี้จับใบ
นี่นะคะ สาร
ไล่มดไล่หนอนไล่แมลงกำจัดเชื้อโรคเชื้อราเชื้อแบคทีเรียได้จาก
ด้วยนะคะ
น้ำยาล้างจานสูตรนี้นะคะมีส่วนผสมของการแอนตี้แบคทีเรียการเชื้อราได้ด้วยค่ะเพื่อนๆใส่ลงไปนะคะ2ช้อนค่ะ
ป้อง
โมโนโซเดียมกลูตาเมตใส่ลงไปนะคะ1ช้อนชาค่ะเพื่อนๆสูตรนี้นะคะเราจะใช้ทุก3วันหรืออย่างน้อยนะคะสัปดาห์ละครั้งนะคะ เครื่องดื่มชูกำลังนะคะเราใส่ลงไปนะคะ2ฝานะคะ เพราะว่าแม่ก้อยผสมต่อน้ำ20 ลิตรค่ะเพื่อนๆค่ะเร่งเขียวเร่งการติดดอกออกผลกันแบบง่ายๆค่ะจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะเร่งเขียวเร่งการเจริญเติบโตได้เป็นอย่างดีนะคะทำให้พืชแตกใบแตกยอดได้เป็นอย่างดีเป็นน้ำยาเร่งรากระเบิดรากระเบิดหัวกันแบบง่ายๆนะคะกัดสีบอนสีได้เต็มใบอย่างง่ายๆเลยค่ะเราใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะกำจัดมดหนอนแมลงกำจัดเชื้อราตัวร้ายๆได้ด้วยค่ะ
ค่ะ
ฝนตกเยอะค่ะมีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหมดกังวลเลยค่ะเราใส่ลงไปนะคะ2ช้อนค่ะ น้ำปูนแดงปูนแดงกินหมากของคุณยายค่ะลงไปเลยค่ะ1แก้วนะคะ
ค่ะ
เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆจ๋าเราก็มาผสมเลยค่ะเพื่อนๆ ทำปุ๋ยเสร็จแล้วเราก็ราดรดเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ บำรุงพืชผักให้เขียวโตเร็วทันใจแถมยังไล่มดไล่หนอนไล่แมลงแบบธรรมชาติจ้า นี่อู้ น่ากินมากเพื่อนๆผักบุ้งค่ะทุกคนมากินผักบุ้งไฟแดงกันเราทานเลยค่ะเพื่อนๆ
ว้าวพริกดกมากๆค่ะเพื่อนๆจ๋า ติดดอกเยอะดอกตึมเต็มต้นนะคะผลสวยสมบูรณ์แข็งแรงนะคะพริกไม่เน่าค่ะเพื่อนๆโอ้ เอารสสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆ เอาลงเลยนะคะ ให้ทั่วเลยค่ะเพื่อนๆ ป้องกันเชื้อโรคเชื้อราในหน้าฝนแบบง่ายๆนะคะแถมยังไล่มดไล่หนอนไล่แมลงได้ด้วยค่ะว้าวต้นหอมก็โตเร็วมากๆค่ะเพื่อนๆจ๋า ราดรดเลยค่ะเพื่อนๆค่ะเลย แก้อาการนะคะปลายใบหอมนะ ปลายใบเหลืองๆค่ะเพื่อนๆว้าวมะเขือของแม่ก้อยค่ะติดดอกเยอะดอกตึมนะคะดอกไม่สลัดหลุดร่วงค่ะดกเลยนะโอ้โห ว้าวโตขึ้นทุกวันเลยค่ะโอ้โหที่กัดสีนี่ก็ ขาวมีออร่ามากๆเลยค่ะเพื่อนๆดู โอ้โหนี่ มีหลอดใหม่ๆขึ้นมาเยอะแล้วค่ะ เลยค่ะ โอ้ลูกไม้ป่าก้านดำกระดูกแดงแดงดีมากๆค่ะเพื่อนๆแรกๆก็จะเป็นสีอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆนี่ค่อยๆ อย่างนี้แล้วก็มา เริ่มแดงกัดสีสดแข็งแรง โอ้ แตกใบใหม่เพียบเลยค่ะทุกคน นี่ลาดรถเลยค่ะ ว้าวกวนอิมค่ะสวยมากๆเลยลาดรถเลยค่ะเป็นการแตกใบแตกยอด แทงหลอดใหม่ได้ดีค่ะ ว้าวชายชนค่ะเพื่อนๆชายชนแผงงามจังเลยโอ้โห กระดูกอมชมพูสวยมากเพื่อนๆดู หนอด้านล่างว้าว โอ้โห เลี้ยงดีๆค่ะเพื่อนๆแตกหน่อเพียบอย่างนี้เลยโอ้โหโอ้โหปลูกต้นเดียวคุ้มมากๆเพื่อนๆ สวยจังเลยสวัสดีนะคะเพื่อนๆมาดูบอนสีด้วยกันนะคะ ร่อนทองค่ะว้าวจากที่เป็นหลอดๆนี่ คลี่ใบใหม่แล้วค่ะเพื่อนๆเรารู้เลยค่ะเพื่อนๆ กระดูกสีเด่นชัดนะคะใบแข็งแรงแตกกอเป็นพุ่มสวยจ้าสาวน้อยปะแป้งหรือพริกกับเกลือนะคะนี่เห็นชัดเลยค่ะเพื่อนๆนี่หลอดใหม่ อย่างนี้เลยโอ้โห ว้าวกล้วยไม้ก็โอ้สวยเสมอเลยค่ะเพื่อนๆ ออกดอกเพียบออกดอกพึบพับนี่เต็มต้นเต็มกระถางนี้เลยค่ะกล้วยไม้นะคะลาดรดไปที่วัสดุปลูกเลยค่ะเพื่อนๆแนะนำนะคะลาดรดกล้วยไม้นี่แนะนำช่วงเช้าค่ะเพื่อนๆค่ะ ว้าวน่ารักจังเลย ว้าวหวายหอมบูดีไอค่ะกลิ่นหอมมันอ่อนค่ะเพื่อนๆโอ้ แตกช่อดอกใหม่เพียบเลยค่ะเพื่อนๆลดทางดินเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่น้องน่ารักมากโอ้ เรื่องการออกดอกได้เป็นอย่างดีนะคะ รากเยอะรากเต็มแข็งแรงค่ะแม่ก้อยขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะคะ
แม่ก้อย
ที่รับชมคลิปวิดีโอของแม่ก้อยนะคะ จนจบคลิปวิดีโอค่ะ ถ้าชอบถ้ามีประโยชน์เพื่อนๆอย่าลืมนะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ กดไลค์กดแชร์ให้แม่ก้อยด้วยนะคะ เคล็ดลับในการบำรุงดูแลพืชผักนะคะ ให้กลับมาเขียว สวยติดดอกออกผลอีกครั้ง เพื่อนๆมีโอกาสก็ทำไว้ใช้กันดูนะ bye bye ไปก่อนนะคะ ทุกคนขอให้ทุกคนนะคะ รักษาสุขภาพให้แข็งแรงกันด้วยนะคะ ไปก่อนค่ะ